โอ้คนดังมาแล้วเมเดสตรอเบอรี่เออกัปตันลำซิ่งสตรอเบอรี่หรืออะไรเนี่ย
ตอรี่ ส ตอรี่
หุ่นเมเดไปแล้วไปหาที่จอดรถแล้วค่ะ
ไปจอดข้างในนะคะ
อืม
ว่าจะจอดตรงนี้ไม่จอดแล้วนะคะ
เออเดี๋ยวลุงพลก็ตามมา
กัปตันก็มานะคะ
อืม โอ้ย
นอนนี่ถอยก็นี่เลย อันนั้นเขาจะกลับ
อ้าวแกออกรถมีสองคันแกซื้อต่อกับ ซื้อกับอัน แกจอดไหนล่ะ
จะเข้าตรงนี้ถ้าใครถ้าใครอ่านอนนี่ให้จอดตรงนี้
อ๋อ อืม
แต่ถ้าใครจะกลับไปจอดที่นู่น
อืม
ถ้าใครไม่นอนจอดที่นู่นค่ะ อันนี้เป็นกัปตันดัมซิ่ง
กัปตันลำซิ่งรูปหล่อเสียงหวาน
ดัมซิ่ง
จะถอยไปนอนกองเฟืองนั่นก็ได้
อืม
ตันดัม
นะ
ช่องช่องนี้ปาก
ซิ่ง
ถอยเข้าไปอีก
พูดหวานมากๆแล้วก็รูปหล่อ
พูดหวาน รูปหล่อ
โอ้กัปตันลำซิ่งรูปหล่อมาแล้ว
มาแล้ว
ถอยไปอีก ถอยไปอีก
อันนี้ชิดปากแปรค่ะ
โอ้โหถอยจนสุดเกือบสุดแล้ว
โอ้เกือบสุดแล้วจอดได้แล้ว
มันที่จริงอะถอยลงไปโน่นก็ได้มัน
อ๋อ
โอ้ยมัน
ก็เป็น slope
แต่ไม่ได้
จะตก
ลงไปเลย
อีกคันหนึ่งใช่ไหม
ก็ก็ไปนอนโน่นแหละกองเฟืองนั่น
เอามันได้อยู่บ่มันจะบ่ติดบ่ชิด
บ่ติดแม่มันเป็นหินมันเป็นแข็งมันเป็นหินดินแข็ง
อืม
นายก็หลอก
เฮ้ยถอยลงไปนอนกองเฟืองนั่นก็ได้นะเว้ย ถอยลงไปนอนกองเฟืองนั่นก็ได้
อันนี้กัปตันลำซิ่งรูปหล่อค่ะอันนี้แม่น้อยอุดรค่ะ
อ๋อ แม่น้อยอุดร
จ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้แม่จะปีท้าพิเศษ
อันนี้
อันนั้นเจนครับ
เจนนะ
ครับ
แนะนำด้วยแนะนำ
ไหนคนไหนแม่พี่ พูดนะแม่นั่งพะวออยู่นะแม่ข่อย แม่สวัสดีครับ
อืม
อันนี้กัปตันดัมซิ่ง
กัปตันรูปหล่อ
พูนพอมันไปอยู่ตรงหน้าหุ่น อ๋อพ่ออยู่ฝั่งนู้น
โอ้แม่เดไปจอดนู่น
อันนั้นคือรถรถเขาเจ้าสีเมื่อ ก็เลยไล่ไปจอดพุ่น
โอ้แม่เดแล้วกลับเตีย
จ้าเอ็มแล้วก็สิกลับพี่อ่าพี่เน่งไม่เดแล้วก็สิไอ้
อืม
นี่เน่งไม่เดจองโรงแรมไปอยู่
เอ้ากัปตันมาคนเดียวบ่แฟนไม่เอามาบ่
ผมมาคนเดียวครับ
ว้าย เจอกันวันทอดกฐินเนาะ
หนึ่งเดียวเนาะ
แม่น้อยก็เข้ากดให้ตลอดอยู่เด้อ
พี่พี่เมเดย์แกมาทางไหนไม่รู้ทำไมมาถึงก่อนเฉยเลย สงสัยมีทางลัด
โอเคแม่น้อยขอจบคลิปสั้นๆเพียงแค่นี้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ